ฮีโร่ไม่ต้องหาในหนัง ไม่ต้องใช้กราฟิก หาได้ที่ไทยเท่านั้น สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็มีเรื่องราวที่จะมานำเสนอเนาะ เรื่องราวนี้นะคะทุกๆคน ออนก็ได้มีความรู้ว่า เอ้ย ขนาดออนเองอ่ะ เห็นกู้ภัยไทยใช่ไหม ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือช่วยเหลือใครเนาะ อ่า ก็จะมีทั้งหลายๆหน่วยงานที่เขาช่วยเหลือ ก็เลยว่า เฮ้ย นี่แหละคือฮีโร่ตัวจริง เราไม่ต้องหา อ่า เรา เราไม่ต้องว่า เฮ้ย ในหนังมันจะมีฮีโร่แบบไหน แต่เราเจอตัวจริง นี่แหละคือฮีโร่ตัวจริง เพราะว่าในสถานการณ์เนาะ ในปัจจุบันนี้น้ำท่วมหลายๆจังหวัดใช่ไหมคะ แล้วที่ว่าเห็นจริงๆก็คือจังหวัดเชียงราย น้ำมากมายขนาดไหน แต่ว่ากู้ภัยไทยเนาะ แล้วก็หลายๆ ทหารเรือ ทหารบก กองทัพอากาศ แล้วก็หลายๆแบบ คือทุกๆหน่วยงานค่ะ ทั้งภาครัฐและเอกชนเนาะ เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย นี่แหละคือฮีโร่ตัวจริง ช่วยจริงๆ แล้วแม้ว่าเส้นทางที่จะเข้าไปช่วย จะลำบากยากเข็ญขนาดไหน แต่กู้ภัยไทยทำได้ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ที่จริงนะคลิปนี้มันอาจะมีเพลงเนาะ แต่ว่าออนไม่สามารถเอาลงได้เนื่องจากว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ ทำไมเข้าช่วยช้า นี่คือคำตอบ ดู อันนี้คือหนทางที่เขาจะไปช่วยเนาะ ขับเจ็ตสกีมาเลย โอ้โห ดูน้ำ ต้องเป็นคนที่ชำนาญเท่านั้นนะ ถึงจะเข้าได้ นี่ อันนี้รถเครนยกคน นี่ แล้วก็พี่ใหญ่มาช่วยแล้ว กองทัพเรือช่วยเหลือประชาชน เฮลิคอปเตอร์ ดู นี่คือฮีโร่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือนาทีชีวิตเนาะ นี่เขาได้ไปช่วยเหลือ เพราะว่าทั้งมืดมากๆ และใน ณ ณ ในตอนนั้น ไม่มีแสงสว่างเลย นี่รถอัน รถคันนี้ก็มาแล้ว มาช่วยแล้ว กองทัพอากาศกำลังลำเลียงเจ็ตสกีไปช่วยน้ำท่วม ไม่ธรรมดาตั้งหลาย มาแล้วนกยักษ์ กองทัพเรือช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเนาะอันนี้ จากเฮลิคอปเตอร์เลยนะ เพราะเนื่องจากว่าน้ำก็เข้า เรือก็เข้าไม่ได้ เจ็ตสกีก็เข้าไม่ได้ น้ำแรง ที่สำคัญคือนี่ก็ฮีโร่เหมือนกันค่ะ พี่กันจอมพลังเนาะ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้ว ไปที่ไหนทุกคนเฮแบบดีใจที่ได้เจอตัวจริง อ่า อันนี้ก็กองทัพอากาศช่วยคุณยาย นี่แหละคือฮีโร่ ทุกคนได้เห็นคือแบบต้อง ถ้าเป็นคนไทยอ่ะออนบอกเลย แบบเคยเห็นแบบเราเคยเห็นเราไม่ได้ตกใจแต่ว่าออนเนาะ <laughs> เป็น อ่า เป็นคนลาวที่เราไม่เคยเห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้ว พอเราได้เห็นแล้วเราแบบ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจที่แบบเห็นแบบคนไทยเขาช่วยเหลือกันมากถึงขนาดนี้เนาะ มีทั้งจิตอาสาแล้วก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง ถ้ากับเด็กก็แบบจะอ่อนโยน เหมือนเขาบอกว่าฮีโร่ไม่ต้องหาในหนัง ไม่ต้องใช้กราฟิก ฮีโร่ตัวจริงหาได้ที่ thailand เท่านั้น เหมือนเขาบอกจริงๆ นี่ลำเลียงผู้คนเนาะ ดู แม้ว่าหนทางจะมากยากเย็นเพียงใด แต่กู้ภัยไทยทำได้เสมอ อืม เห็นแล้วทุกคน ดู ลำเลียงคน อืม มีแต่เด็ก ค่ะทุกคนเนาะ เขาเรียกว่าคนไทย แล้วออนมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะพี่ๆ มานำเสนออีกค่ะ คือคลิปนี้ออนได้ดูหลายรอบแล้วก็หัวเราะ แล้วก็เออในนะในตอนณในขณะนี้ทุกคนกำลังเครียดอยู่เนาะ เราก็มีคลิปแบบอารมณ์ดีอ่ะ ไม่รู้จะอดขำทั้งสงทั้งทั้งขำแล้วก็ทั้งสงสารนะว่าเฮ้ยแบบคือปะอ่าประชาชนเนาะเขาก็ขอให้พี่ๆกู้ภัยไปช่วยหมาเขาหน่อยได้ไหม เพราะว่าติดอยู่ในบ้านน้ำท่วมเนาะ พี่ๆกู้ภัยก็เลยพากันไปนะ โอ้โห เรียกเสียงหัวเราะกันเฮฮาเลยค่ะ ทั้งสงสารทั้งอดขำไม่ได้ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะเลยค่ะ
อันนี้ลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงอ่านี่ลูกสาว
เมื่อประชาชน ลูกสาว
โอเค
<laughs> ดูกระดิกหางเลยอ่ะ
มาแล้ว มาเลยมาเลย มันมันกัดไม่เจ็บนะ ไม่กัดไม่เจ็บ ไม่กัด
ไม่ค่ะ
มันกัดไม่ลึก
เมื่อประชาชนร้องขอให้ไปรับน้องหมาพวกเราก็จัดให้ครับเนาะ เร็วๆดูทำทำเป็นกลัว อืม
เจ็บนะ
มีแต่หนุ่มๆมารับทั้งนั้นเลยเนาะ ลูกสาว
สองตัวนี้กัดเจ็บไหม
โชคดีมากเลยลูกสาวนี่มีแต่หนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นไปรับ
อ่ะอันนี้นะอันนี้
<laughs> คน ทุกคน ทุกคนเห็นออนไหมนี่แหละเนาะในเวลาที่เคร่งอ่า เคร่งเครียดอยู่เนาะกู้ภัยไทยก็ยังมีเสียงหัวเราะยังมีหยอกล้อกันเนาะเพราะว่า เมื่อป้าคนนึงเนาะเขาบอกว่าให้ไปช่วยน้องหมาเขาหน่อยได้ไหมเนาะเพราะว่าน้องหมาเขาออกมาไม่ได้เนาะพี่พี่ๆกู้ภัยก็เลยจัดให้ตามคำขอเลยจ้ะมารับเนาะแล้วก็ถามว่าอันนี้ลูกสาวหรือลูกชายอันนี้ลูกสาวลูกสาวอ๋อลูกสาวหนุ่มๆมารับจ้า อื้อหือแล้ว แล้วสุดท้ายก็ได้ตกลงไปทั้ง ทั้ง ทั้งลูกสาวเนาะทั้งหนุ่มๆกู้ภัยเหมือนกันค่ะพี่พี เอฟ ซี เนาะอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อารมณ์ดีอารมณ์ดีหน่อยเนาะแบบไม่แบบคลายเครียดเนาะที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะพี่พี เอฟ ซี มีทั้ง อ่าไม่ว่าจะช่วยคนก็แล้วแต่เนาะช่วยสัตว์ต่างๆก็มีเยอะแยะเนาะเพราะเขาก็ช่วยทุกชีวิตเพราะว่าทุกชีวิตมีค่าเสมอเนาะเราได้เห็นแล้วบอกไว้เลยกู้ภัยไทยสุดยอดแล้วกลายเป็นฮีโร่ของ ทุกๆคนเลยค่ะเป็นฮีโร่ของทุกๆคนแล้วมีคลิปคลิปหนึ่งนะที่อาอาเอาหนูน้อยเนาะหนูน้อยออกมาใส่กะละมังอื้อหือแบบ เห็นแล้วแบบใจฟูมากเนาะแบบเด็กได้ถ้าเด็กๆคนนั้นได้โตมาแล้วได้เห็นภาพ พี่ๆเนาะหน่วยซิลได้ เอาออกมานะคงแบบว่าอื้อหือตื้นตันใจแบบถ้าเป็นผู้ชายก็โตไปคงอยากเป็นเหมือนพี่ๆเขาเพราะว่าได้ช่วยเหลือ ได้ช่วยเหลือประชาชนหลายๆคนเนาะได้เป็นฮีโร่ในดวงใจสำหรับออนนะทุกๆคนคือฮีโร่เนาะไม่ว่าจะช่วย ในหน้างานหรือว่าช่วยหลายๆอย่างทุกๆคนที่ได้ลงมือช่วยหรือว่าทุกๆคนที่ไม่ได้ไป ได้แบบช่วยเล็กๆน้อยๆก็นั่นแหละก็คือฮีโร่เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะ อันนี้คือเป็นไวรัลเลยเนาะ คือ ว่ายังไงอะคือ สอง สามีภรรยาคนนี้เนาะเขาก็เห็นรถกู้ภัยอะ ไปช่วยน้ำท่วมแล้วเขาก็โบกรถกู้ภัยเขาบอกว่าอยากช่วยเหลือด้วยก็เลยควักเงินสดให้มา หกพัน บาท โอ้โห พี่ๆกู้ภัยแบบใจฟูมากบอกว่า อื้อหือ ขอบคุณมากๆนะพี่ แบบ เราเห็นนะ เรา เราไม่เคยส่วนมากจะเห็นโอนเห็นอะไร แต่ว่าพี่ๆคนนี้เขาก็ควักเงินสด ให้เลยค่ะ นี่ค่ะ พี่ พี เอฟ ซี
นี่ครับเพื่อนๆระหว่างเราเดินทางนะครับเจอ
อืม
พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงนะครับขับรถตามมาผู้ใจดีนะครับแล้วก็โบกรถจอดนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาให้ดูนะครับระหว่างเราเดินทางนะครับ
อืม
แต่พี่เขาก็เรียกลงมานะครับ เพื่อบอกว่าช่วยสนับสนุนค่าน้ำมันขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่โอ้โหขอบคุณอย่างมาก
ดู
นี่นะครับเพื่อนๆเงินอยู่นี่นะเดี๋ยวโกบอยรวมยอดทุกบาทนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในไลฟ์กันว่าเอ่อโกบอยใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขอบคุณมากนะครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ นี่ครับเพื่อนๆสุดยอดมากครับ นี่คือแบบนี้ นี่นะเพื่อนๆ
ค่ะ เขาเรียกว่าฮีโร่ตัวจริงเนาะ คนไทยช่วยคนไทยด้วยกัน มีจิตอาสา มี แบบอยากช่วยเหลือ คือบางคนออนไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย พี่หนูอะ ทำขนมให้ลูกไปขาย ลูกไปขายได้ร้อยหนึ่ง ลูกบอกว่าขอช่วยแม่ขอเงิน อ่า ส่วนนี้อะ ช่วยน้ำท่วมได้ไหม โอ้โห ออนบอกเลย เขาแบบตั้งแต่เด็กๆอะ มีแบบ มีอยาก อยากช่วยเหลืออะ อะ อยากช่วยเหลือผู้อื่นอะ เออ เรากินดีแล้ว เราหาตังค์ได้เท่านี้ เราขอช่วยได้ไหม แม่บอกว่าได้เลยเนาะ แม่ก็เลยช่วยทั้งหนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าฮีโร่ตั้งแต่เป็นเด็กเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กเลย นะคะ คลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ